สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ธรรมะคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำกับช่องเป้าหมายพระนิพานจิตตังขอเชิญทุกท่านรับฟังกันได้เลยครับในโอกาสนี้บรรดาท่านงหลายได้สมาทานระกรรมฐานแด้วก็สมาทานสิลนแล้วต่อน,นี้ไป ขอได้โปรดตั้งใจให้เป็นสมาธิคือการทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิได้แก่อานาปานุสติกรรมฐานนี่เราทิ้งกันไม่ได้ถ้าท่านบุ้ใดที่อนาปานุสติกรรมฐานก็แสดงว่าท่านผู้นั้นไม่สามารถจะทรงกำลังจิตให้ดีได้ตามสมควร ว่าฌานสมาบัติต่างๆโตขึ้นอยู่กับอนาปานุสติกรรมฐานเป็นสําคัญนั้นนอกจากนั้นก็ให้ปฏิบัติตามมัธยาใสณในเบื้องต้นก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ยึดพุทธานุสติกรรมฐานเป็นสําคัญเห็นดูตัวอย่างมัตตกุณลีเทพบุตร เขามีความเรื่อมใสตั้งใจในถึงความดีของพระพุทธเจ้าเพียงนิดเดียวเวลาสัส้นๆก็เกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์เช่นดาวดิงสถิวโลกได้มีวิมานทองคำและหลังจากนั้นได้สดับพระธรรมเทศนายวาระเดียวก็เป็นระโสดาบัน เพียงแค่สวนาปานุสติกรรมฐานกับพุทธานุสติกรมฐานก็สาม,มารถทรงฌานสีได้แล้วฉะนั้นท่านนะักปฏิบัติกรรมฐานใหม่ให้รักษาอรมนี้ไว้เป็นสําคัญยังไม่ต้องใช้รมอื่นใดก่อ,อนก็ได้ถ้าสิ่งที่ซ้อมรายการนี้ท่านไม่สาม,มารถจะทรงฌานสีได้นี่ว่ากรทันักที่ตัง้งใจจะมาปฏิบัติ ไม่ต้องเรียนมากเรียนเท่านี้พอและเอาไปปฏิบัติในที่อยู่ของท่านไปปฏิบัติการปฏิบัติไม่ต้องหนีเข้าป่าอยู่กับคนอยู่กับที่อยู่ที่เดิมแล้วก็สามารถทําจิตให้ชนะอารมณ์ที่ป้งซ่านได้ก็สามารถจะทรงฌานได้ถ้าว่าทํากรรมฐานเพียงแค่นี้ไม่ได้อยู่ที่ไหนก็ไม่สมควรทั้งนั้น เพราะว่าความดีด้วยความชั่วอารมณ์ดีหรือชั่วมันอยู่ที่กําลังใจของเราไม่ใช่อยู่ที่สถานที่แล้วก็ไม่มีอยู่ที่ครูสอนตามที่พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าคาตาโรตถาคาตาตถาคตเป็นในเพียงผู้บอก <c oughs> ถ้าบอกแล้วไม่ปฏิบัติตามก็เมื่อยฝากเา่าซึ่งไม่มีประโยชน์อะไร สำหรับผมเองการปฏิบัติกรรมฐานมาในการกร่อนผมก็ไม่เคยเกาะครูบาอาจารย์มากเกินไปถามอะไรพอเข้าใจแล้วก็ไปพุทธปฏิบัติตามนั้นถ้าสิ่งนั้นยังไม่มีผลผมก็ไม่ไปกลับไปถามครูบาอาจารย์อีกผมถือเอาชีวิตของผมเป็นประกันถ้าทําไม่ได้ให้มันตายไปีะดีกว่านี่นักปฏิบัติกรรมฐานที่ดี ตามสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านปฏิบัติอย่างนั้นตอนนี้ไปขบันดาท่านนันไลายฟังเรื่องราวของท่านพุทเท่าต่อไปตามบันทึกของท่านได้เขียนไว้ว่าวันที่2กรกฎาคม2506ตอนนี้ท่านเริ่มหัวข้อไปบอกว่าพุทธพยากรพิเศษ ท่านกล่าวว่าวันนี้ขณะที่ทำวัดได้กราบทูลถึงเรื่องซึ่งกิเลสอะไรวบอ่ามนมาคือออกทึ่กล่าวกราบทูนท่านถึงเรื่องกิเลส,น,สน,นี่แสดงว่าเวลาที่ท่านทำวัดเนี่ยประโยชน์โสพระกรวาดังสมาเขปโทน ใจปากท่านก็ทําวัดไปด้วยในความเลื่มใสท่านก็ใช้กําลังอภิญญาพระสมาบัติของท่านติดต่อตรององค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าเพราะว่าเรื่องนี้ทําได้ไง่ายๆไม่ยากนักเป็นการแบ่งกําลังใจของเราส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งทํางานอยู่ที่ตรงนี้ในส่วนหนึ่งก็ไปจุดใดจุดหนึ่งได้ตามความประสงค์ ถ้าส่วนนี้ส่วนอาการกระทําอย่างนี้ที่เข้าจริงๆส่วนมากไม่ใช่เป็นพวกปรรถนาพระโพธิญาณแต่เขียนไม่ย่อดได้เกิน่าทรงปรารบปราบทูลถึงเรื่องของกิเล,ลสนลกว่าทรงไอ้กิเลสตัวนี้จะถามอะไรบ้างก็ไม่รู้ก็เขียนไม่แค่นั้นแั่เขียนย่อดจริงๆเข้ากิเลสก็กิเลสกระทาน <c oughs> เรงกล่าวว่าสมเด็จพระผู้มีพระพ้าคเจ้าทรงปรดว่ามีเรื่องกระทบใจอ๋อออย่างนี้หม่อันมันคือรู้เรื่องเรนบอกว่าเวลานี้มันมีเรื่องกิเลสเข้ามากระทบใจทีจ่เล็กๆน,น้อยๆแล้วก็มีจริงๆหมายความพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าระหว่างนี้ต้องระวังนะ ในกิเลสเล็กกิเลสน้อยมันจะเข้ามาจูงใจกระทบใจอยู่เสมอความจริงกิเลสใหญ่น้มันชนมาแล้วคือกิเลสผู้หญิงผู้หญิงอยากจะมาชวนเอาไปเป็นผัวชนะแล้วไม่เป็นแล้วแล้วก็บอกว่าในเมื่อเราชนะเรื่องนั้นแล้วก็จงระวังเรื่องกระทบใจคือปฏิฆะ การชนะการมราคะนั้นหมายการวางความว่าจะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระนาคามีนี่เวลานี้นั่นจุดหนึ่งของพระนาคามีที่จะเข้าถึงชนะแล้วแต่ก็ต้องระวังอีกจุดหนึ่งนัง่นคือความเป็นพระนาคามีคือปฏิฆะได้กับความโกรธความพยาบาัตอารมณ์ที่สร้างความโกรธให้เกิดขึ้นอันนี้ต้องระวังมันจะมาเล่นง,งานเขาอีกถ้าไปอย่างนั้น แล้วในที่สุดก็มีจริงท่านบอกว่าท่านเจริญเพราะกักบเมื่อเวลาทำวัดันก็เวลาแปลนาฬิกาเสร็จกลับมาแล้วจากการทำวัดเวลาทำวัดก็ทำกรรมฐานไปด้วยสิเพราะอะไรเพราะว่าท่านกำลังทำวัดอยู่นี่ท่านพบพระพุทธเจ้าได้ก็สแสดงว่ารวมใจของท่านไม่คลายจากภิญญาพละสสมาบัติ ถหากว่าจะเป็นพวกเราบ้างเราจะทำยังไงเราไม่ได้พิญญาพระสมาบัติเวลาที่เราทำวัดกราบรรมีการองค์สมเด็จระสมมาสมพุทธเจ้าพระธรรมแะพระอริยสงฆ์ด้วยความเคารพด้วยความตั้งใจจริงตั้งใจทำวัดด้วยการเคารพให้จิตรู้ว่าเวลานี้ปากก็ว่าอะไรใจก็น้อมไปตามนั้น ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ภาษานั้นก็ตั้งใจว่าการทําอย่างนี้ว่าอย่างนี้เรามีความเคารพในองค์สมเด็จพระจินดารสีพระธรรมและพระอริยสงฆ์อย่างนี้ก็ใช้ได้ถ้าการปฏิบัติในกรรมฐานมันต่างกันถ้าฝ่ายสุขวิปัสสโกสําหรับท่านที่ได้มโนวิธิเวลาจะทำวัดปากว่าใจจับมโนวิธิเอาจิตเข้าไปจับจุดองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เคยไปนมัสการ และเวลานั้นแล้วก็แบ่งใจไปสำเราการส่วนหนึ่งทำวัดที่นี้ด้วยความเคารพอีกส่วนหนึ่งถวายน้มมัสการองค์สมเด็จพระพิชิตมานแล้วก็ทูลถามกิจที่เราจะพึงปฏิบัติพระองค์ทรงตัดมาอย่งไงทำอย่างนั้นให้ได้อย่าทำาระเภทคนตายกระทูหูกระทะในตายกระทูเนี่ยมันมีตามากแต่มันมองไม่เห็นอะไร หูกระทะมีไม่กันมีไว้สำหรับแฟนฟัง,ฟงมาดีินเสียงอย่างนี้ใช่ไม่ได้ยง <c oughs> ใช้กำลังใจเกาให้เป็นประโยชน์ในการแบ่งกันปฏิบัติของเราเป็นสองฝ่ายสวไยสุขาวิปัสสโกและทีวีโชแต่ละพิโยของเราไม่มีเป็นอนันวทังกล่าวว่าเมื่อองค์สมเด็จพระจินสีบอกว่าเราวังเรื่องที่มันจะมากระทบใจ ท่านก็ตอมีจริงๆ <c oughs> ขณะที่จเจริญพระกรรมฐา,านอยู่นั่นเองเวลาประมาณสิบนอก็มีรพระผู้ทรงเกียรติท่านหนึ่งมีความเดือดร,ร้อนมาแจ้งบอกว่ามีมีคนมีโจทย์ขฟ้องเรื่งองการเงิน <c oughs> แล้วก็มาขอให้ช่วยใจการเรื่องนั้นด้วยถามว่าจะทำแต่การใด ก็เลยท่านก็บอกว่าชี้แจงไปเราสู้ตามความเป็นจริงต่การเงินเรื่องนี้เขาฟ้องเพราะกันกระแ้งเพราะมีพระอีกฝ่ายหนึ่งสนับสนุนให้ฟ้องแต่เรื่องนี้ไม่เป็นไรทำไมอย่างนั้นท่า <c> น <oughs> เขียนไว้บอกว่าไม่เป็นไรจะมีคนเขาช่วยเหลือแต่การช่วยเหลืออาจจะเป็นการกู้ยืมกันก็ได้แต่ใน,นที่สุดเราก็หาใช้ก็ได้ เมื่อพระองค์นั้นไปแล้วท่านก็เริ่มทมาํากรรมฐานของท่านใหม่จนกทั้งถึงเวลาสิบเอ็ดนกกินข้าวเกณฑ์ท่านเลือนทึกบอกว่าวันนี้ดีมากมีเรื่องกระทบใจแล้วนะยังดีมากเพราะว่าตอนเช้าเป็นเรื่องของการเจริญสมาธิขึ้นถึงอันดับสูงสุดก็พบพระพุทธเจ้าก็สูงสุดกับเท่านั้น เมื่อคลายลงมาแล้วก็มาทูลถามองค์สมเด็จพระบพิตรแก้วทำไมอย่างนั้นวันนี้เมื่อจิตยังเข้าสู่พระนิพพานแล้วเห็นไหมอารมณ์เขาถ้าไม่ยอมคลายพระนิพพานเลยถ้าก็เราทําเมื่อจิตยังเข้าสู่พระนิพพานนี่มันเป็นสองแบบสำหรับท่านที่ได้วิชาสามทำจิตให้สว่างเอาใจจับพระนิพพานก็เห็นนิพพานได้ ทานที่ได้มนโนเยธิเอาจิตจับนิพันยกจิตหรือยกทิศอธิสมานในกายขึ้นไปสู่สถานผนิพันเลยสำหรับท่านที่ฝึกาฟอะไรเราสุขวิปัสสโกเอาจิตจับะนิพันเป็นอารมณ์เมื่อเราต้องการจะไปผนิพันทำใดที่องค์สมเด็จพระวิจิตาารไมกล่าวว่าไปนิพันได้หรืกรณีใดเราจะปฏิบัติตามนั้น ทำใดทีองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าสิ่งเหล่านี้เป็นโทษเราไม่ทำเด็ดขาดแล้วก็จิตจับพระนิพานเป็นอารมณ์นิภาวนาวานิพานสุขขังแค่นี้พอแล้วสบายมีจริยาแห่งการปฏิบัติไม่เหมือนกันแต่ก็ใช้ได้อย่างเดียวกันถึงแม้ว่าจะคนและระดับแต่จิตประจับพระนนพานเหมือนกันก็ใช้ได้ยังกล่าวต่อไปว่าแล้วท่านอาจารย์ บอกให้เปลี่ยนจากขีนาสวานิยตาเป็นนิพพานสุข,ขังเป็นอันว่าเมื่อจิตขึ้นไปจับเพื่ออารมณ์ขึ้นไปนั่งเอานี้งเ้ียวกันท่านก็ใช้อธิษมานากายใช้พิญญาของท่านขึ้นไปสู่พะณิพานเลยนั่งปอดมนิพานเริ่มราวกันแล่ตอนนั้นท่านอาจารย์ก็คือท่านพระมหากระจายนะ เพราะว่าปล่อยขีนาสวานิยตาเสียใช้คำภาวนาคือใช่ลมตั้งไว้ว่านิพพานอสุขขังใ่ว่านิพพานนี่คือสุขจริงหนอแล้วอย่างนี้ก็ยังได้เมื่อเปลี่ยนแล้วได้ทูลถามองค์สมเด็ดเสกที่แก้วพระองค์ทรงตรัสว่าระหว่างนี้เธอนะ่ะไม่ใช่ปุถุชนแล้วนะ เจ้าเลยคุตโคตรภูมาแล้วนี่ความจริงพยากรณ์ไม่บอกว่าโน่นกล่าวมันสายจะได้เป็นโสดามันเป็นนั้นว่าในตอนท้ายจึงกะบอกว่าการพยากรณ์เร <c oughs> ื่องมรรคผลย่อมใครพยากรณ์ไม่ได้สุดแล้วแต่คนที่ฉลาดในวันนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกกันนาททรงตรัสว่าเวลานี้เธอไม่ใช่ปุถุชนแล้วอารมณ์ของเธอเลยกุตโคตรภูไปแล้ว ความจริงเรงื่องพระนิพพานนี่ถ้าเราแม้จะได้ทิพฐคุยานก็ดีจะได้มโนโมยิธิก็ดีจะได้ปัญญาก็ดีจะไม่ได้นะถ้าหากว่าจิตของเราเข้าไม่ถึงโพตรกุยานเราจะไม่สามารถเห็นพระนิพพานได้เลยเ <c oughs> ว้นไม่แต่พระโพธิสัตว์ถ้าพระโพธิสัตว์ทำได้ ถ้าบราิสั์มีบารมีตั้งแต่อุปบารมีขึ้นไปอันนี้สัมผัสนิพานได้เป็นปกติเพราะกำลังใหญ่สำหรับสรรวาวกภูมินี่ถ้ามีอารมณ์ไม่ถึงโคตรภูยานโคตรภูยานนี่ระหว่างโลกีกับโลกตระคืออยู่กลางกลางจิตอยู่กลางกลางไม่จะเป็นปุถุชนก็ไม่ใช่จะเป็นวสดาบันก็ไม่ใช่ เหมือนกับคนยืนคล่อมรำลางเล็กๆเกท้าซ้ายอยู่ฝั่งนี้เท้าวขวาอยู่ฝั่งโน้นยังไม่ยกเท้าซ้ายมาหรอยไม่ยกเท้าวขวาไปอารมณ์ตอนนี้เป็นอารมณ์กลางๆท้่เรียกว่าโคตรกูยานถ้ารมเข้าถึงตอนนี้จึงจะจับสัมผัสกับพระนิพพานได้ถึงแม้ว่าจะได้ทิพย์อยู่กุยานมโนยยทิและวิญญาก็ตาทนี่ต่อเป็นไม่แต่เพราะโพธิสัตว์ สัพพดิสัตว์ไม่มีโอกาสได้เป็นพราอริยเจ้าจ,าจึงกว่าจะไ,ได้บรรลุอภิเศษสมาสัมพพธิญาณในตนเองดังนั้นจงจำไว้ว่าถ้าท่านผู้ใดสามารถฝึกมโนโมยิทธิหรือว่าทิพยจุยญานถ้าได้แล้วถ้ากำลังใจเขาท่านอย่างเข้าสู่พระนิพพานได้คือเห็นพระนิพพานได้ถ้าเป็นพวกทิพยจุยญาน แึกว,ว่าผู้ที่ได้มโนยิธิสามารถเข้าไปสู่แดนพนธพพานได้เพิงทราบว่ากำลังใจของท่านเวลานั้นอย่างเลวตกในเขตโคตรภูยานหรือวาโสดาบันแล้วยิงจะไปได้ฟังต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าเวลานี้เจ้าไม่ใช่ผู้สุดทุนแล้วเจ้าเลยโคตรภูวันแล้ว ฉะนั้นเจ้าเป็นเบโสดาบันขั้นสตตะคตุงจำได้ไหมเขาเรียกเบโสดาบ่นขั้นแรกแล้วท่านเขียนม่ายัางไงอ่านไม่เข้าดจความเลยนั่น,เจ,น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 เจ้าได้เมื่ออ๋อท่านบอกว่าสําหรับระโสดาบันขั้นสตตะคตุงนั้นเจ้าได้เมื่อพรรษาก่อนระวังมีเป็นโกหลังโกละโอโห ความจริงนี ai, Day, ่มวนนั่งสงสัยตัวเองน่ะนลงตาองค์เนี่ยเรียกน้องตาแก่แล้วนี่เรียกได้ความจริงนีหน้าเราทันทีสอนขั้นพระนาคามีมาตลอดเวลาให้ตัดโนนตัดนี่ตัดนี่ตัดนั่นแล้วบอกว่าอยากจะได้พระโสดาบันให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่เนื้อแท้จริงๆโซดาขั้นสตากตรุงได้ตั้งแต่ภรษาก่อนกลางภาษาก่อนโนน แต่ได้ว่าท่านเป็นพระที่มีความสงสัยตัวอยู่เสมอไม่มีความรู้สึกว่าตัวเป็นคนดีคอยจับผิดคิดชั่วว่าตัวมันเลวใจมันเลววเสมอยิงไม่มั่นใจว่าตัวเองได้ประสดาบันความจริงกําลังใจของท่านอาจจะมีความเข้าใจแต่ว่าการเข้าใจว่าได้แต่ถือว่ามันเล็กเกินไปคิดว่าไม่ได้ไว้ก่อนดีกว่า ถ้าเบโสดาบันจริงๆต้องเป็นเอกวิชีสตากาตุงโกลังโกละสตากาตุงต้องเกิดอีกเจ็ดชาติโกลังโกละต้องเกิดอีกสามชาติมันก็ยังไม่เต็มเบโสดาบันนี่เข้ามาครึ่งๆเพราะนั้นเราฟังต่อไปว่าสตากาตุงนั้นเจ้าได้ตั้งแต่ระหว่างกลางบรรษาก่อนโน้นแต่ว่าเวลานี้เป็นโกลังโกละ เป็นสโสดาบันข้นงกลางต่อไปนี้ไม่เกินเจ็ดวันนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพ๋อขอทโทษพ่อใช่แนละ้วตอนนี้ไปไม่เกินเจ็ดวันพราว่าไม่เกินเจ็ดวันนะไม่ใช่อีกเจ็ดวันนับตั้งแต่วันนี้ไปห้าวันจะได้เอกวิชีเห็นไหมนี่เป็นพุทธวิทยากร ถ้าไม่ใกล้จริงๆไหมตอนก่อนขู่เท่ากับแย่อีกสิบสิบปีเสร็จเศษมีหวังแน่ไม่เป็นไรไปอย่างนั้นตอนนี้คนก็นึกว่ายังไม่ได้บุกใหญ่เลยอีกสิบปีนี่จะอยู่ป็ทำไมฟัดมาให้แหลก,กด้วกันไปไปมาย่องได้ไปโสดาบันท่านไม่ยอมรับรองไม่ยอมรับรองก็เชื่อตัวเองไม่ได้ นี่ถ้าจะได้ตั้งแต่วิชาสามขึ้นไปเขาต้องเอา,า,าเอาศัยพระพุทธเจ้าทรงรับรอง <c oughs> นี่ได้บอกว่าอีกไม่เกินเจ็ดวันนับตั้งแต่วันนี้ไปห้าวันจะได้เอกวิชีในบรรชานี้ถ้าหากว่าไม่ขี้เกียจเอาตลตีเวลาค่ำนี้เล่นตลอดเวลาเลยถ้าในบรรชานี้ถ้าไม่เกียจครัร้นเมื่อกี้ผมแต่งเอาเองว่าไม่ขี้เกียจ ก็คชอบไปอย่างนั้นไอ้คำว่าเกลียข้านี่มันเป็นภาษาหนังสือเช้าบ,บ้านเขาไมา่พอใช้กันผมก็ใช้ใช้ภาษาชาวบ,บ้านสบายกว่ายังตํำจะได้อนาคามีหรือว่าถึงที่สุดก็ได้ในยังมีวงเล็บอีกนะบอกว่าถ้าคือถ้าในภาษานี้ถ้าไม่เกียกันอาจจะได้อรหันก็ว่าทั้งหมดเรื่องของเราแต่ท่านไม่ยอมพูดอย่างนั้นท่านพูดอย่างพระพุทธเจ้า ดีไม่ดีไอเจ้าหมอน,นั่นเออเขาทษกรรประธานภัไฟดีไม่ดีท่านบุญเท่าบุนั้นท่านก็นจะปวดเกิดขี้เกียจขึ้นมาจะนั่งตีหุยเหเอ,อแล้วได้อรหันแน่หรือว่าก็น,นอนตรงเด็ดเลยไม่ต้องได้กันนั่นนิมบงว่าท่านในเบญสาณีถ้า,าหากว่าเธอไม่เกยดการอย่างตำ่ำจะได้อนาคามีหรือว่าถ้าขยันแล้วก็ดีๆทำห้ถูกจะได้ถึงที่สุดคืออรหัตผล ฟังแล้วชื่นใจไหมท่านบอกฟังแล้วชื่นใจแล้วต่อไปว่าถ้าไม่เกียรคคั้งก็ไม่เกินสองพันห้าร้อยแปดออท่านบอกว่าถ้าขี้เกียจ์นะถ้าขี้เกียรครั้นหน่อยหน่อยก็ไม่เกินสองพันห้าร้อยแปดจะจบกิตพระพุทธศาสนา ให้กล่าวว่าท่านทรงอารมณ์ตั้งอยู่ในขั้นนิพพานุขคังถึงสิบเอ็ดนาาพอดีจิตของท่านก็ตกจากภาวะของอารมณ์แห่งฌานเพราะมันเป็นเวลาเพมความจริงไม่ได้ตั้งเวลาไว้ ไม่ตั้งเวลาจิตมันเพลินไปพอถึงสิบเอ็ดนิกาจิตตกดึงไม่ขึ้นเลื่อมตาขึ้นมาดูว่าโอนออนี่เวลาเพลินไปแล้วน่าเสียดายจริงๆไอ้วันนี้ไม่อยากจะกินข้าวไอ้ข้าวปลาเนี่ยไม่อยากจะกินมันต่อไปอยากจะหดมันให้เสร็จในวันนั้นเสนอน้อเป็นอรหันนี่จะบอกว่าอย่างนั้นมันจะตายเรื่องเล็ก ใอ้ขันห้านี่มันเป็นโทษมันเป็นทุกข์มันเป็นศัตรูใหญ่ไม่อยากจะพบหน้ามันต่อไปอีกเกลียดมันเหลือเกินนี่ดูอารมณ์ของนักปฏิบัติกรรมฐาน,นที่เขาทากันจริงๆเลครับกันแบบนี้นะนี่ไม่ใช่ผมเรื่องของท่านบูเท่าไม่ใช่เรื่องของผมผมเรือสีเหลองดำนี่ท่านบูเท่าไม่ใช่เรือสีเหลือง,งดำ เป็นอนุว่าบันทึกของท่านต่อไปในวันที่22ท่านจบจบเรื่องไวแล้วท่านก็มาบันทึกอีกทีวันที่24กรกฎาคม2506ท่านบอกว่าวันนั้นพระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายาวิปัสนาคือท่านพระมหากาจจยนะโดดให้วาดเพื่อจัดกะไลจงกำจัดอุปาทานนั้นเสียอุปาทานนั้นได้แก่ฉันทะ คือความพอใจหนึ่งราคะได้แต่ความกำนัดอินดีหนึ่งฉันทะคือความพอใจในการเกิดเป็นมนุษย์การเกิดเป็นวันดาการเกิดเป็นรมราคะคือมีความเห็นว่ามนุษย์โลกสวยน่ายอยู่เทวโลกสวยน่ายอยู่สบายพรมโลกสวยน่ายอยู่สบายจงอย่ามีในใจของเธอ สัตว์อารมณ์อย่างนี้เสขาดไปเรามีความพอใจอย่างเดียวคือพระนิพพานท่านกล่าวว่าถ้าฉันทะเกิดขึ้นให้พิจรารณาว่าอานิจจังมันไม่เที่ยงหนอทุกครั้งมันไม่เที่ยงหนอไอ้หนอจะพูมเติมนะอนัณตาเมื่อฉันทะความพอใจเกิดขึ้นบอกว่ามา,านิจจังนี่มันไม่เที่ยงอย่าไปเกาะมันเลย อ้โลกมนุษย์เทวโลกพกมูมโลกมันไม่อยู่กันจริงจังเป็นมนุษย์เดียวก็าตายเป็นเทวาดาแล้วภูมเดียวก็จุติทุกครั้งมนุษย์ทุกมากเทวโลกกับพมูมโลกก็ยังไม่หมดทุกเพราะยังไมรใจจิตมีจิตที่จะต้องทําต่อไปอนัตตาการทั้งหลายทั้งสามพบนี้มันสลายตัวเสมอไม่มีคน นี่ฟังแล้วก็จำจำแล้วก็คิดปฏิบัติได้กป็ปฏิบัติปฏิบัติไม่ได้ก็เอาตามใจของท่านถนัดแบบไหนทำแบบนั้นเ <c oughs> นี่ยเ,เรื่องของท่านพูทเท่ามาเล่าให้ฟังท่านบอกว่าถ้าราคะเกิดขึ้นให้พิจารณาอย่างนี้ให้พิจารณาเป็นปฏิกูลสัญญาคือไปเอาศพใเสหมด การรวมความว่าอัธราคะความรักสวยรักงามในพบใดใดคนดใดใดเทวดารือคราะห์ในนดก็ตามให้เห็นว่าท่านผู้นั้นก็คือผีเน่านั่นเองโพ้เป็นนั้นว่าบองดูเวลาคุณนาฬิกาเห็นเหลือเวลาสองนาทีซึ่งยืนบันทึกต,ต่อไปก็ปานไม่ไหวแล้วก็เป็นนั้นว่ายุติเรื่องราวของท่านไว้เรี่องนี้ นี่ผมก็อยากจะย้อนเชน,นิดเวลามันพอมีจะพูดว่าจงจำไว้ว่าถ้าปราถนานิพันจงพยายามตัดชันทากับราคะ <c oughs> ให้ชันทากับราคะที่เรียกันว่าอุปาทานนี่มันเป็นอะไรท่านท่านเข้าใจไหมในความจริงผมเคยบอกไว้เสมอเสมอนะเคยเจอในคันธวัก ท่านพูดถึงอารมณ์ของอวิชชาอาวิชชานี่เราแปลกันว่าไม่รู้ไม่รู้กันตะบันครูบาอาจารย์สอยเง้นแต่ว่าสมเด็จพระธาอาจารย์โตท่านบอกว่าคําว่าอาวิชชานี่ต้องแปลว่ารู้ไม่ครบว่าคนในสต่เกิดมาไม่รู้ไม่มีนี่ในขันธวัตเต่บอกว่าการตัดอวิชชาก็คือการตัดชันทะกับราคาันั่นเอง คำว่าอวิชาชาแยกสับออกมาได้เป็นจริยาคือแปลการข้อวิชาก็คือฉันทะความพอใจราคาความกำหนัดยินดีถ้ารมน้งสองรายการนี้ยังมีในจิตก็ชื่อว่าบุคคลนั้นยังมีอวิชาอยู่ในใจไปนมพผ่านไม่ได้ฉันทะพอใจอะไรพอใจความร่ำรวย พอใจในความสุดสวยงดงามพอใจในความโกรธพอใจในความพยาบาทพอใจในชาติในภพชาติภพเคิชาติมนุษย์ชาติเทวดาชาติสมราคะมีความกำหนัดยินดีชึ่นอกขึ้นใจได้เกินนั้นมีความร่ำรวยมีของสวยแม้ตัวใครเขาได้เดือติดชาติติดภพเกิดเป็นคนได้เกิดเป็นเทวดาได้เกิดเป็นภมได้ดีอกดีใจชื่นใจรักมาก มีอาการอย่างนี้แปลการข้อวิชาความงโง่ที่ดึงตัวให้ติดอยู่เรียกว่าปาทันถ้าตัดเหตุแต่งสอนรายการนี้ได้แล้วก็ไม่ต้องไปตัดอะไรถ้ามุ่งใจตัดชันทะกระราคะสองตัวก่อนแล้วอารมณ์ของท่านก็ถึงพระนิพพานเพราะทำลายวิชาได้อย่างอื่นมันก็ไม่เหลือกิเลสทั้งหมดที่มันจะเกิดได้เพราะอาศัยวิอวิชาปินนายาละบรรดาสั้งหลาย เวลาการสมควแล้วสำหรับเรื่องราวของพระท่านบูเท่าที่เล่ามาในวันนี้ก็คุยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจะมีแต่ผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี